เมืองทองกร้าวไม่กลัวฟอร์มเจ๋งบุรีรัมย์ขอให้สู้ด้วยวิถีฟุตบอล กิเลนผยองกร้าวศึกบิ๊กแมตช์เอฟเอ คัพในการไปเยือนรังปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวันเสาร์ที่ 3 เมษายนนี้ ไม่มีความเกรงกลัวในฟอร์มที่แรงสุดๆของเจ้าถิ่น มั่นใจในตัวนักเตะที่กำลังคึกจัดกับการหยุดสถิติไร้พ่ายในนัดสุดท้ายของ BG ทีมแชมป์ลีกมาได้รวมทั้งเชื่อในการวางหมากของมาริโอกุนซือจอมแฟชั่น วันอย่างเดียวคือผู้ตัดสินวันให้การเป่านกหวีดและทีมงาน VAR ทำหน้าที่ตรงไปตรงมา มีแฟนๆจับตาดูอยู่ทั้งประเทศ อย่าให้การตัดสินทำลายอรรถรสของฟุตบอล ผลแพ้ชนะ ขอให้เป็นไปอย่างยุติธรรม เป็นที่จับตาอย่างมากของบิ๊กแมตช์รอบ 8 ทีมสุดท้าย ฟุตบอลช้าง FA คัพคู่ระหว่างทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่จะเปิดรังช้างอารีนาต้อนรับการมาเยือนของคู่รักคู่แค้นกิเลนผยอง เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ 3 เมษายนนี้ เวลา 18 นาฬิกาถ่ายทอดสดทาง AIS Play ถือเป็นคู่หยุดโลกที่แฟนบอลทั่วประเทศต่างจับตามองเป็นอย่างมากว่าผลจะออกมาเป็นเช่นไร จะมีเหตุการณ์ดราม่าอะไรเกิดขึ้นในเกมนี้หรือไม่ การจันรัตน์ผู้จัดการทีม เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวในแง่มุมต่างๆก่อนศึกใหญ่ครั้งนี้ว่าทางกิเลนผยองมีความพร้อมในเรื่องตัวผู้เล่นที่ส่วนใหญ่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แต่ที่สำคัญคือเรื่องสภาพจิตใจผู้เล่นของเราตอนนี้จิตใจดีมากๆมีความกระหายที่จะทำศึกใหญ่แต่ละคนเริ่มมีความมั่นใจโดยเฉพาะเด็กดาวรุ่งที่ตอนต้นซีซั่นเล่นกันแบบประหม่ามีการเล่นหนักเพราะหลายคนไร้ประสบการณ์ในเกมระดับสูงแต่ตอนนี้ทุกคนฮึกเหิมกล้าเล่นกล้าปะทะกล้าทำเกมผลงานโดยรวมจึงออกมาได้ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในนัดสุดท้ายของบอลลีกล่าสุดเด็กของเราสามารถหยุดสถิติไร้พ่ายของทีมแชมป์ บีจี ปทุมโดยการคว้าชัยชนะสวยงาม 1-0 ยิ่งทำให้ทุกคนคึกคักมั่นใจกันมากที่จะออกไปเยือนทีมปราสาทสายฟ้าในวันเสาร์ที่ 3 เมษายนนี้ประกอบกับความเชื่อมั่นในการวางหมากแก้เกมของกุนซือมาริโอ ยูรอฟสกี้ที่แสดงให้ทั้งนักเตะและแฟนบอลเห็นแล้วว่าเขามีดีกับการจัดการทีมทั้งวางตัววางแผนการเล่นที่เหมาะสมทำให้ทีมเราสามารถล้มทีมใหญ่ได้หลายทีมทั้งที่เราใช้ผู้เล่นเด็กดาวรุ่งเป็นแกนหลักหลายคนอย่าลืมว่าตอนนี้ บีจี ปทุมคือแชมป์ไทยลีกที่ไม่เคยแพ้ใครในลีกมาก่อนมาแพ้เราในลีกเป็นทีมแรกในนัดปิดฤดูกาลและก่อนหน้านั้นในฟุตบอลช้าง FA คัพถ้วยนี้เราเขี่ย บีจี ปทุมที่ส่งชุดใหญ่เล่นตกรอบมาแล้วด้วยส่วนผลการเจอกันกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในบอลลีก 2 นัดในซีซั่นนี้เราไม่แพ้บุรีรัมย์เลยโดยนัดแรกที่ไปเยือนรังปราสาทสายฟ้าเราบุกไปชนะ 3-2 ส่วนนัดที่ 2 มาเล่นที่สนาม SCG เสมอกัน 2-2 จึงไม่มีอะไรที่เราต้องไปเกรงกลัวบุรีรัมย์อีกแม้ว่าในเลก 2 ทางบุรีรัมย์จะทำผลงานในลีกได้ยอดเยี่ยมมากๆกับการเร่งสปีดผลงานที่ทำได้ไม่ดีนักอยู่กลางๆตารางจนขึ้นมาจบฤดูกาลด้วยตำแหน่งรองแชมป์สำเร็จแต่เชื่อมั่นในกลิ่นของมาริโอและผลงานของเด็กๆว่าจะทำได้ดีอีกครั้ง ผู้จัดการทีม เอสซีจี เมืองทองอย่างการจันรัตน์กล่าวเพิ่มเติมว่าสิ่งที่เรากลัวมีอยู่อย่างเดียวคือการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินที่เราหวั่นเพราะที่ผ่านมาเราเสียผลประโยชน์จากการทำหน้าที่ของเชิ้ตดำมากมายจะมากที่สุดกว่าทุกทีมเลยก็ว่าได้ดูได้จากการที่เราทำเรื่องฟ้องผู้ตัดสินและทีม VAR ต่อคณะกรรมการของสมาคมฟุตบอลมากกว่าใครหลายครั้งที่เราฟ้องชนะแต่บทลงโทษก็เบาหวิวผู้ตัดสินที่เป่าผิดพลาดอย่างน่ากังขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ยังได้กลับมาทำหน้าที่อีกครั้งหลังพ้นโทษอันจิบจอยทางทีม เอสซีจี เมืองทองจึงอยากจะวอนไปยังผู้ตัดสินและทีม VAR ไม่ว่าทางสมาคมจะส่งใครมาทำหน้าที่ก็ตามขอให้ทำหน้าที่อย่างมีศักดิ์ศรีอย่าลำเอียงเข้าข้างทีมใดทีมหนึ่งให้เสียอรรถรสในฟุตบอลทางบุรีรัมย์ก็เป็นทีมยักษ์ใหญ่เชื่อว่าทางผู้บริหารกุนซือนักเตะและแฟนบอลไม่มีใครอยากชนะด้วยผลการแข่งขันที่น่ากังขาจากผู้ตัดสินเมืองทองเองก็เช่นกันเราต้องการชัยชนะแบบแฟร์ไม่ต้องมีการมาเป่าเข้าข้างถ้าเราแพ้เราก็ขอแพ้แบบสมศักดิ์ศรีตามวิถีของฟุตบอลที่ขาวสะอาดฝากไว้เลยว่านัดนี้แฟนบอลทั่วประเทศจับตามองเพราะมีถ่ายทอดสดทาง AIS Play ด้วยทีมผู้ตัดสินและทีม VAR ต้องทำหน้าที่เที่ยงตรงยุติธรรมอย่าเอาชื่อเสียงของตนเองและครอบครัวไปแลกกับเรื่องมัวหมองในชีวิตเลยครับ